สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตอนนี้ผม อยู่บริเวณปากซอยสุขุมวิท สี่สิบห้า นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูให้ดูการจราจรยามค่ำคืนนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเห็นมีการชะลอตัวนะครับ <coughs> นี่นะให้ดู ก็คือตอนนี้เป็นการชะลอตัวรถติดนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับว่าสาเหตุของรถติดเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันว่าจะใช้เวลาในการผ่านจุดที่รถติดเนี่ย ไปกี่นาทีนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืน สามสิบเก้า นาทีนะครับ <coughs> ระยะเวลาระยะทางเนี่ย ประมาณ อยู่ระหว่างสถานีพร้อมพงษ์นะครับ ถึง สถานีทองหล่อก็ประมาณ กิโลสองกิโลเอ้ยประมาณกิโลหนึ่งแถวแถวหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้รถเริ่มชะลอตัวละ <coughs> ข้างหน้านะครับ จริงๆทราบอยู่ละว่าข้างหน้าเป็น จุดตั้งด่านของสน.ทองหล่อนะครับ แต่คือที่เกิดข้อสงสัยคือการตั้งด่านเนี่ย จะต้องไม่ทำให้การจราจรติดขัดไหม เพราะช่วงนี้ครับ โซนสุขุมวิทเนี่ย แถวพร้อมพงษ์นะฮะจะเป็นช่วงเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาเลิกงานของ น้องๆที่ทำงานร้านอาหาร น้องทำงานคาราโอเกะญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีร้านนวดเนี่ยก็จะเป็นเวลาเลิกงานของเขา ก็แทนที่เขาจะกลับบ้านได้ <coughs> กลับบ้านไปพักผ่อน ได้ รวดเร็วนะครับ ติดเท่าที่จำเป็นก็เดี๋ยวเราดูกันครับว่า เราจะใช้เวลาในการผ่านตรงนี้ นานแค่ไหนนะครับ การที่เกิดข้อสงสัยคือการตั้งด่านเนี่ยได้คำนึงถึง ผู้ใช้รถใช้ถนนไหมว่าการตั้งด่านจะต้องไม่ทำให้การจราจรติดขัดนะครับ การตั้งด่านต้องไม่ใช่สาเหตุของการที่ทำให้รถติดนะฮะ ซะเอง เพราะว่า <coughs> ประชาชนได้ต้องใช้สัญจรอย่างสะดวกนะครับ และการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเนี่ยมันจะต้องมีเหตุนะฮะและเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ใช่ว่าตั้งแล้ว ใช้เหตุอ้างเหตุในการสุ่มตรวจนะครับ ต้องมีเหตุผลที่เพียงพอ ในการตรวจนะฮะ ตอนนี้ผมผ่านสุขุมวิท สี่สิบเก้า มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเบี่ยงไปทางเลนขวาสุด โซนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะฮะ ถ้าเป็นแท็กซี่ พาชมบรรยากาศบรรยากาศ โดยปกตินะครับ ก็รถก็จะไม่ติดยกเว้นเสียจากด้านหน้ามีอุบัติเหตุนะครับ ผมก็เบี่ยงมาอยู่เลนที่สองละ จะมีป้ายหยุดตรวจนะครับ มีไฟอย่างนี้นะครับ จากสามเลนนะครับเหลือหนึ่งเลนจะเห็นได้ชัดนะครับ กว่าว่าเราจะกว่าเราจะผ่าน จุดตรวจนะนะ เป็นผู้ตั้งด่านเป็นด่านป้องกันอาชญากรรมและกวดขันวินัยจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุนะครับ ควบคุมโดยพันตำรวจตรีมนตรี ศรีชัยบ้านนะ นี่นะครับให้ดูนะครับตรงจุดที่เขาตรวจเนี่ย ไฟส่องสว่างเพียงพอไหม นี่นะให้เห็น นี่นะครับ ดูว่าเราใช้เวลาทั้งหมดในการผ่านตรงนี้ กี่นาทีนะครับโอเคครับ